เดี๋ยววันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาเล่นด่าน obby แบบง่ายๆกันต่อดีกว่า
แล้วตอนนี้ขากับแขนฉันไปไหน
เอาเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กเมื่อกี้นายทำอะไรอ่ะ
มีปุ่มให้กดรูปแมงมุมอยู่ด้วยอ่ะ
มีปุ่มให้กดเป็นรูปแมงมุมงั้นเหรอ
จริงๆแล้วมีต้องหลายอย่างข้างล่างอ่ะ
เออเออเดี๋ยวก่อนนะเออใช่จริงด้วยแฮะเออเดี๋ยวก่อนตอนนี้ตอนนี้เรากลายเป็นหนอนนี่นา
ใช่แล้วพี่ฝนตอนนี้พี่เอกก็เป็นหนอน
เป็นหนอนกันหมดเลยโอ้เหมือนที่ปุ๊กปิ๊กพูดเลยเราสามารถเปลี่ยนร่างกายเป็นแมงมุมได้ด้วยละขอบอก
ดูนี่ดิ
<laughs> นั่นอะไร
กระตากกระตาก
อ๋อพี่เอกกลายเป็นคุณไก่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูไก่จะแปลกๆนะ
โอ้เราสามารถบินได้เหมือนไก่ของจริงเนี่ยเขาบินช้าๆเห็นหรือเปล่า
ใช่แล้วเขาบินขึ้นไปแล้วก็ค่อยๆลงมาพี่ฝน
เพราะว่าเขาเป็นคุณไก่เขามีปีกที่ค่อนข้างจะเล็กนิดหน่อย
เมื่อไหร่จะไปกันนะ
เดี๋ยวก่อนที่ฉันกำลังแปลงร่างตื่นเต้นมากเลยนี่เราสามารถเปลี่ยนร่างได้เป็นคุณหนอนคุณแมงมุมคุณไก่แล้วก็เอออะไรเดี๋ยวก่อนนะ มีตุ่มข้างๆเขากำลังจะบอกเราว่าอะไรงั้นเหรอ
เขามีตุ่มบอกว่าให้กดเป็นตัวนี้ไงจิงโจ้อะไรเนี่ย
เป็นจิงโจ้เหรอ
ใช่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวก่อนไม่ต้องเป็นคุณจิงโจ้ก็ได้นี่นา
ทำไมอ่ะ
เราเป็นแมงมุมก็ปีนบันไดได้ปีนกำแพงได้เหมือนกัน
แต่ว่าเลือดเราจะลดนะ
ฮะเออใช่จริงด้วยแฮะเลือดลดจริงๆด้วย
ฉันเป็นจิงโจ้ดีกว่า
เดี๋ยวพี่ฝนลองเป็นคุณไก่ดูหน่อยเราสามารถบินได้หรือเปล่า
มันเออกระโดดไม่เออฮือ
บินได้แต่แบบว่ากระโดดไม่ถึงเพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนร่างกายเป็นคุณจิงโจ้เหมือนที่เขาบอก
มาแล้วพี่ฝน
กระโดดเลยนะ
ชอบตรงหูอ่ะ
<laughs> จะว่าไปคุณจิงโจ้นี่แบบอย่างน่ารักเลยอะ
ใช่แล้วน่ารักชะมัดเลย
ปุ๊กปิ๊กนั่นนายเปลี่ยนร่างเป็นอะไรอะ
ฉันจะลองเป็นแมงมุมดู
แต่ว่าที่ป้ายเขากำลังจะบอกเราอยู่นะว่าให้เปลี่ยนร่างกายเป็นคุณหมี
โอ้โหตัวเบลอเลย
ว้าตัวอย่างใหญ่เลยเป็นคุณหมีเป็นคุณหมีทำไมอ่ะ
อ๋อรู้แล้ว
โอ้พังกำแพงได้นั่นเองทุกคน
คุณหมีเขาจะมีพลังเยอะไง
อ๋อเออใช่จริงด้วยคุณหมีมีพลังเยอะสามารถพังกำแพงได้แต่ตอนนี้เราจะต้องเปลี่ยนร่างเป็นคุณแมงมุมก่อนนะ
มาเร็วๆเข้า
เราจะต้องปีนนี่ขึ้นไปเลยปีนบันได
โอ้ง่ายดีนะพี่ฝนนะ
ไม่ใช่บันไดแฮะ
มันเป็นแท่งปูนอ่ะ
<laughs> มันเป็นกำแพง
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเขาบอกว่าให้เราเปลี่ยนร่างกายเป็นคุณไก่
อันนี้มันเป็นบันไดงูเหรอ
บันไดงูงั้นเหรอ
ดูดิ
อุ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ใช่งูแล้วพวกปิ๊กอันนี้ฉันว่าน่าจะเป็นดากอน
ดากอนคืออะไรพี่ฝน
ดากอนมังกรไง
อ๋อ มีกระดกลิ้นด้วยเมื่อกี้
ดากอนดากอน
โอเค งั้นเราไปกันเลยดีกว่า
<laughs> ไปก็ไปเพราะถ้าเป็นคุณไก่แบบนี้มีหวังว่าเราบินไปได้ไกลแน่นอนเลยอะ
โอ้ นี่ไง นี่ไง
อ๋อจริงๆด้วยเราสามารถล่อนลงมาได้
ชอบตอนที่เขาร่อนลงอ่ะ
ใช่แล้วเพราะว่าเขาค่อยๆบินลงมาช้า
นี่นี่นี่ตรงนี้จะไปกันยังไงอ่ะ
เราจะต้องเปลี่ยนร่างเป็นคุณจิงโจ้ก่อน
เป็นจิงโจ้เหรอ
ใช่แล้วดึงเลยนี่กระโดดอย่างสูง
ตรงนี้เขาบอกให้เปลี่ยนเป็นหนอนแต่กระโดดเลยแล้วกัน
กระโดดเลยไม่ต้องเปลี่ยนร่างเป็นคุณหนอนเพราะว่าเราสามารถกระโดดถึงอะนะ
พี่ฝนอันนี้ต้องหายแน่นอน
อะไรหายเหรอ
บันไดสายลุงเนี่ยดี
บันไดเออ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 ใช่จริงด้วยบันไดสายลุงหาย
รอด้วยดิปุ๊กปิ๊ก
รอพี่ฝนด้วยทุกคนพี่ฝนกำลังวิ่งขึ้นไปฮึบฮึบโอ้โหเขามีเสียงด้วยล่ะ
พี่ฝน
ว่าไงเหรอ
ระวังสะดุด
<laughs> มาถึงแล้ว
แล้วข้างหน้าทำไงกระโดดข้ามไปเลยดีไหม
ก็ดีเหมือนกันดูมันว่าข้างหน้าจะเป็นคุณฮิปโปโปเตมัสนะ
อ่าจริงๆด้วยนะฮิปโปโปเตมัสเนี่ย
เราจะกระโดดข้ามไปหรือว่าเราจะเปลี่ยนร่างเป็นคุณหนอนดีล่ะ
เขาแนะนำให้เปลี่ยนเป็นคุณหนอนนะ
เพราะว่าเราจะต้องเข้าไปข้างล่างนี้ใช่หรือเปล่า
โอ้ยมาเร็วเข้าพี่ฝน
อ่ะจะเข้าไปเลยเหรอ
ต้องเข้าเลย
อ่ะไปก็ไปโอ้ ดูสิข้างล่างนี้เราสามารถข้ามผ่านมาได้อย่างสบายสบาย
ฉันว่าเวลาที่เราออกมาเนี่ยมันคุ้นๆอยู่นะ
คุณคุณยังไงเหรอ
นี่ไงฉันออกมาแล้ว
<laughs> ฉันก็ออกมาเหมือนกัน เอาล่ะตอนนี้เราจะต้องเปลี่ยนร่างกายเป็นคุณจิงโจ้
มาเลยทุกคน
เฮ้ยจึบดึงเลยโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ในบรรดาทั้งหมดที่เปลี่ยนร่างได้พี่เอกชอบจิงโจ้
เพราะว่าอะไรงั้นเหรอ
น่ารัก
เออเออเออใช่จริงด้วยน่ารัก
แล้วก็กระโดดสูงด้วย
เดี๋ยวก่อนนะ เราจะต้องเข้าไปในอุโมงค์อันนี้แต่แบบว่าพี่ฝนไม่อยากเป็นไม่อยากเป็นหนอนน่ะ
แล้วเป็นไก่เนี่ยนะ
ใช่แล้วพี่ฝนจะเป็นคุณไก่ดีกว่า
โอ้ยอย่าไล่จิกพี่เอก
<laughs> เดี๋ยวก่อนเอาพี่เอกกลายเป็นคุณหนอนเหรอ
เป็นคุณหนอนอยู่ข้างหน้านี่ไง
ไหนอ่ะ
นี่ไงอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ไหนอ่ะยังมองไม่เห็นเลย
นี่ไงมาแล้วเนี่ย <laughs> เอ้ยไม่เอาดิ
งั้นขอจิกหน่อยก็แล้วกัน จิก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 วิ่งหนีคุณไก่ก่อนเร็วเข้า
อย่า อ่ะวิ่งนำไปซะแล้ว
ฮะคุณไก่วิ่งได้เร็วกว่า
ใช่แล้วพี่เอกคานตามไม่ทันเลย
ไปไหนแล้วนี่
กำลังตามมา
<laughs> โอ้โหคุณไก่นี่เขาเก่งมากเลยสามารถกระโดดได้สูงแถมบินได้แล้วก็ข้ามผ่านสิ่งต่างๆได้เยอะมากเลย
ต้องเป็นคุณหมีอีกแล้วอื้อ
ใช่แล้วอันนี้ต้องเป็นคุณหมีนี่ทะลุกำแพงไปแล้ว
อันนี้เขาบอกว่าต้องเป็นคุณแมงมุมแล้วปีนต้นไม้
ปีนต้นไม้เหรอ
ใช่แล้ว
อันนี้น่าจะเป็นกำแพงที่แบบว่าอย่างสูงเลยอะ
อ้าวเป็นกำแพงดินนึกว่าต้นไม้
เดี๋ยวก่อนเราจะต้องเปลี่ยนร่างเป็นคุณไก่อีกแล้วทุกคน
เป็นแมงมุมอย่างนี้น่าจะไม่รอด
ถูกต้องเลยเพราะว่าเราจะต้องบินไปให้ไกลๆเฮ้ยเปลี่ยนร่างเลยนะ
เปลี่ยนเลย
ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามเปลี่ยนร่างมาแล้วมาแล้ว
ไปกันเลยทุกคน
โอ้โห บินได้อย่างไกลมากเลยละขอบอก
เมื่อกี้ฉันกระโดดผิดจังหวะนะ
อยากจะบอกว่าพวกปิ๊กนายเป็นแมวเปลี่ยนร่างเป็นคุณไก่นี่อย่างน่ารักเลยนะเนี่ย
แล้วจะเรียกฉันว่าอะไรอ่ะ
ไก่แมว
ไก่แมว
ใช่แล้วเป็นไก่แมวหรือแมวคุณไก่ดี
ถ้าเราเปลี่ยนแมวเป็นไก่มันจะได้อะไรนะ
ก็นี่ไงได้คุณแมวไก่
แมวไก่
เอาล่ะตอนนี้เราจะต้องกระโดดข้ามฝั่งนี้ไปน่าจะเป็นเลเซอร์นะ
ไม่ต้องกลัวพี่ฝนพี่เอกเปลี่ยนเป็นจิงโจ้แล้ว
ฮึบชึบผ่านแล้วพวกเป๊กนายมาช้าจัง
เออเฮ้ยเกือบไป
โอ้ยเกือบไปนิดเดียวเลือดลดเลยละขอบอก
แต่ไม่เป็นไรหรอกเต็มแล้ว
อันนี้เราจะต้องเปลี่ยนร่างกายเป็นจิงโจ้
เป็นจิงโจ้ทำไมเป็นแมงมุมก็ขึ้นได้
ฮะเออใช่นายนี่ฉลาดชะมัดเลยเดี๋ยวฉันเปลี่ยนร่างเป็นแมงมุมบ้างดีกว่า
บอกแล้วว่าฉันฉลาด
อีกนิดเดียวเราจะถึงเส้นชัยข้างหน้าแล้วล่ะนะ
พี่ฝนต้องเปลี่ยนร่างแล้วแหละ
เปลี่ยนร่างกายเป็นคุณจิงโจ้ดีกว่าดูท่าทางน่าจะปลอดภัยที่สุด
มันเป็นภูเขาด้วยเนี่ย
ภูเขาที่ไหนอันนี้เป็นบันไดสีสายรุ้งละขอบอก
เป็นทรงภูเขาไง
เออก็ยังชั่วหน่อยนึกว่าจะกระโดดไม่ผ่านซะแล้ว
นี่เร็วๆทุกคน
ตอนนี้เราจะต้องเปลี่ยนร่างเป็นคุณอะไรเนี่ย
เป็นแมงมุมตามฉันมา
อ๋อเออใช่จริงด้วยตรงนี้มีกำแพง
โอ้เป็นไก่ขึ้นไม่ได้
เป็นไก่ปีนไม่ผ่านต้องเป็นคุณแมงมุมแบบนี้ถึงจะผ่านไปได้
ดูข้างหน้านั่นดิ
ข้างหน้าเป็นอะไรงั้นเหรอพวกปิ๊ก
ต้องเป็นไก่เหมือนฉันนี่ไง
เดี๋ยว นายไปไหนแล้ว
ฮึบเออเฮ้ย
เฮือบฉืบอือหือพี่เอกหล่นลงไปต่อหน้าต่อตา
อ่าช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาแล้วนายหล่นลงไปทำไมพวกปิ๊ก
ฉันวิ่งเล่นมากไปหน่อย
<laughs> มาเร็วเข้าข้างหน้ายังอีกยาวไกลเลยนะขอบอก
งั้นอันนี้ต้องสไลเดอร์ลงไปนะ
อันนี้เป็นสไลเดอร์แต่แบบว่าพี่ฝนอยากบินลงไปมากกว่านี่มาแล้วคุณไก่กระตากกระตาก
นี่เราจะลอยอยู่กลางอากาศอีกนานเปล่าอ่ะ
ว้าคุณไก่สามารถลอยได้ไกลมากๆเลยนะเนี่ยทุกคน
พี่ฝน
ว่าไงเหรอ
เหมือนพี่เอกจะเลยจุด save
เดี๋ยว ขอกลับมาก่อนก็แล้วกัน ผ่านไหมผ่านไหม
เออผ่านผ่านผ่านได้อยู่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคนนี้หน้าตาคุ้นๆชะมัดเลยอ่ะ
จอเข้เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่อันนี้จอร์จนี่นา
ใช่จอร์จเหรอ
นี่ไงตัวสีเขียวเหมือนจอร์จเลยอ่ะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยมีฟันแหลมๆแล้วก็มีสีเขียวๆมีตาด้วยละขอบอก
เออจอร์จจริงๆด้วยนะ
เห็นไหมข้างหลังนี่ก็เป็นข้างหลังอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนั่นไดโนเสาร์น่ะ
อ๋อที่เป็นหลังหนามของไดโนเสาร์เหรอ
ใช่แล้วต่อไปเป็นอุโมงค์สายลุง
มาแล้วนี่พี่เอกเป็นคุณหมีสีทอง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน พี่เอกกลายเป็นคุณหมีสีทองตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มันมีให้กดสปินข้างบนไง
สปริงข้างบนงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาในอุโมงค์สายลุงก่อนก็แล้วกันนี่อืมอย่างเท่เลยละขอบอก
ทำไมดูมัวๆชอบกล
เดี๋ยวพี่ฝนขอเดินอีกรอบนึงก็แล้วกัน
เดินทำไมอ่ะ
พี่ฝนอยากเป็นคุณไก่
เป็นไก่เนี่ยนะ
<laughs> มาเป็นคุณไก่เดินผ่านดินแดนสายลุงอย่างน่ารักเลย
มาเดี๋ยวพี่เอกเดินให้เฮ้
เฮ้ย หล่นลงไปแล้ว
มาทางนี้อันสีเขียว
ต่อไปต้องเป็นอันสีแดง
เดี๋ยวพี่เอกเดินให้เลย
นี่ไงจริงด้วยอันสีแดง
นี่เดินเลยเดินเลย
เฮ้ยปุ๊กปิ๊กนายกระโดดผ่านไหม
ฉันไม่ผ่าน
อ๋อล่วงลงไปต่อหน้าต่อตา
ถึงแล้ว
ถึงแล้วทุกคน เอาล่ะตอนนี้พี่ฝนเป็นคุณไก่ แล้วก็ตอนนี้เราสามารถหมุนกงล้อแห่งโชคชะตาได้แล้ว
พี่ฝนหมุนเลย
หมุนหมุนข้างไหนอ่ะ
ข้างบนตรง free spin น่ะ
อ๋อ free spin งั้นเหรอ
ถูกต้อง
เดี๋ยวขอหมุนก่อนก็แล้วกัน ดูเหมือนว่าเราจะได้อะไรมาบางอย่างด้วยนะขอบอก
ได้อะไรมา
ยังไม่ได้เลยยังไม่ได้หมุน
อ้าว หมุนดิ
<laughs> เดี๋ยวก่อนใจเย็นนะใจเย็นอืออือมาแล้ว
นี่เลยอันต่อไปที่พี่เอกชอบ
ชอบคืออะไรอ่ะ
ชอบเป็นไก่
อ๋อนี่ไงพี่ฝนก็กระโดดได้เหมือนกัน มาพวกเป๊กนายอยู่ไหนเนี่ย
ฉันเป็นจิงโจ้อยู่
เป็นจิงโจ้งั้นเหรอ
ฉันเป็นแมงมุมแล้ว
เป็นแมงมุมแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเราเป็นแมงมุมแล้วปีนขึ้นไปด้านบน เราจะสามารถเปลี่ยนร่างเป็นคุณไก่ แล้วก็กระโดดข้ามไปได้เลยนะเนี่ย
เรียบร้อย
ผ่านแล้ว
อันนี้ก็ต้องเป็นแมงมุมอีกอะดิเนี่ย
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊ก พี่เอก ปุ๊กปิ๊กกลายเป็นแมงมุมสีทอง
ฉันกลายเป็นแมงมุมสีทอง
พี่บอลลืมเปลี่ยนอันนี้เลยทุกคน
ก็หมุนก่อน
มาแล้วเราจะได้อะไรมางั้นเหรอ
เออเป็นชุดสกินน่ะ
เป็นชุดสกินพอเราหมุนปุ๊บ โอ้โห ดูนี่แล้วเขา
อะไรล่ะฉันไม่เห็น
พี่ฝนมีคุณหมีสีเขียว
พี่ฝนกดเปลี่ยนได้เลยนะ
นี่ไงเราสามารถแปลงร่างเปลี่ยนเป็นคุณหมีสีเขียวได้ด้วยล่ะขอบอก
โอ้โห ทีเดียวเต็มจอเลย
โอ้น่ารักจังอ่ะ
ปีนไม่ได้หรอกหมี
เออคุณหมีปีนไม่ได้เพราะฉะนั้นขอเปลี่ยนร่างเป็นคุณแมงมุมก่อนก็แล้วกัน
<laughs> มาแล้วครับ
นี่ปีนขึ้นมาแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ข้างหน้าเป็นอะไรอ่ะ
ข้างหน้าน่าจะต้องกระโดดข้าม
เอาเดี๋ยวก่อนดูทำแม่งทำแม่งชอบก่อน อย่าบอกนะว่า ข้างหน้านั้นเป็นโถส้วมงั้นเหรอ
โอ้โห
เดี๋ยวนะโถส้วมจริงด้วย
พี่เอกตกลงไปในโถส้วมแล้วว่ะ
ตกลงไปแล้วเหรอ
เฮ้ย ช่วยด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนจะตามลงไปช่วยทุกคนเอง มาแล้วเป็นคุณไก่กระโดดลงมาอย่างช้าๆเอออะเดี๋ยว อะเดี๋ยวก่อนนะ นี่เรามาอยู่ไหนแล้วอ่ะ
เหมือนจะผ่านหมดแล้วพี่ฝน
เราผ่านแล้วงั้นเหรอ
ใช่แล้ว ตอนนี้ผ่านได้หมดทุกด่านแล้วนะ
โอ้โหสุดยอดไปเลยนะเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราสามารถผ่านด่านได้ประสบความสำเร็จแล้ว
สุดยอดจริงๆ พี่เอกได้ skin ไก่มาเพิ่มอีกอันหนึ่ง
ได้ skin ไก่สีแดงเหรอ
ใช่แล้วไก่แดงเท่
เท่มากเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้ดูเหมือนว่าเราจะมีรางวัลด้วยนะเนี่ย
อะไรอ่ะ
นี่ไงเส้นทางสีสายรุ้งของพี่ฝนเป็นสีชมพู
พี่ฝนได้ขนมชั้นสีชมพูเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝนได้ขนมชั้นสีชมพู
เฮ้ย ของพี่เอกได้สีเขียว
เออพวกพี่นายได้สีอะไรมา
ฉันยังไม่สนใจของพวกนั้น เพราะฉันไปหยิบอันนี้มา
หยิบอะไรมางั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
เห็นเปล่า ฉันมีรองเท้า
<laughs> เอ๊ะ รองเท้าคุณแมงมุมงั้นเหรอ
แมงมุมที่ไหนใส่รองเท้า
อ๋อคุณไก่ก็มีรองเท้า
นี่ไงรองเท้ามีพรมด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอไปหยิบมั่งก็แล้วกันโอ้นั่นไงมีรองเท้าจริงๆด้วย
มีรองเท้ามีจรวดเจ็ตแพ็คพี่ฝน
มีจรวดเจ็ตแพ็กนี่ไงพี่ฝนเป็นคุณไก่ใส่รองเท้าแล้วทุกคน
อย่างเท่เลย
อ๋ออย่างเท่เลยเดี๋ยวขอเก็บ jetpack มั่งดีกว่า
ขนาดเป็นหนอนยังใส่รองเท้าเลยเนี่ย
<laughs> นี่ไงคุณไก่มี jetpack ด้วยละขอบอก
โอ้สุดยอด
เดี๋ยวขอนี่ก่อนวู้ขี่อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะพรมเหรอ
ไก่ขี่พรมเท่เปล่า
เท่มากเลยทุกคนโอ้โหวันนี้พวกเราสามารถผ่านด่านทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บ๊ายบาย